Google Sign In นะครับ ลงชื่อใช้งานโดยการใช้ Gmail โจทย์ของวันนี้ลูกค้าต้องการนะครับทำแอปพลิเคชันที่ลงชื่อใช้งานโดยการใช้ Google Account แต่ให้ทดสอบบน iPhone ครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ มาส่องโจทย์สอนเขียนแอปพลิเคชันออนไลน์ตัวต่อตัวตัวต่อทีวันนี้ ลูกค้าทำแอปพลิเคชันต้องการนะครับ Sign In หรือลงชื่อเข้าใช้งานโดยการใช้ Google Sign In ครับนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าต้องให้ทำงานบน iPhone ด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราจะใช้เป็น Firebase ครับ แล้วใช้ตัว Authentication ผ่าน Google Sign In แบบนี้ครับ กด Continue ปุ๊บมันก็ทำการเช็คตัวว่าคุณต้องการจะเลือกตัว Gmail ตัวไหนในการล็อกอินเข้านะครับ เขาจะล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแบบนี้นะครับ นี่คือโจทย์ที่ลูกค้าตั้งมาให้เราสอนให้ครับ คุณสามารถตั้งโจทย์แบบนี้แล้วเข้ามาออนไลน์กับเราได้9โมงเลิก4โมงเย็นครับ 2 วันครับ เอาตัวยากมาตัวง่ายคุณกลับไปทำเอง หรือมีคำถามถามมาเตอร์ข้างล่างได้เลยครับ แบบนี้